ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการ AdejGsm News นะครับ วันนี้ก็พบกันวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ปลายเดือนอีกแล้วนะครับ สำหรับเดือนห้าครับ ไวจริงๆนะครับ ไวเหมือนโกหกเลยนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมา สี่ เดือน ห้า เดือนแล้วนะครับ ก็เดือนหน้าก็เดือนที่หกนะครับ มิถุนายนนะครับ รวดเร็วทันใจ <laughs> นะครับ หลายอย่างก็เริ่มปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะครับ เริ่มมีการเปิดนะครับ สถานที่หลายๆที่นะครับ รวมทั้งโรงเรียนด้วยนะครับ รวมทั้งโรงเรียนด้วยนะครับ ก็หลายๆท่านก็ จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เห็นก็แต่ละท่านก็โพสต์ส่งลูกส่งหลานนะครับ ไปโรงเรียนกันนะครับนะนะครับ ก็ ยังย้ำเตือนอยู่นะครับ ก็อย่าพึ่งนะครับชะล่าใจนะครับ ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ก็ยังไงไงลูกไปโรงเรียนก็พยายามนะครับ นะครับ ให้เขาระมัดระวังตัวเองนะครับ แล้วก็ดูแลตัวเองนะครับ อย่านะครับ ให้นะครับติดเชื้อนะครับ ก็ สำหรับซอฟต์แวร์อัปเดตในวันนี้นะครับ ก็มี รายการซอฟต์แวร์อัปเดตมาเยอะพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะ Unlocktool นะครับ เจ้าเก่านะครับ เจ้าพ่อแห่งการอัปเดตของเรานะครับ วันนี้ก็อัปเดตมาใน อ่า เมื่อวานนะครับ อัปเดตมาในส่วนของ Huawei นะครับ ก็จัดว่าแรงเลยทีเดียว อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าสัปดาห์นี้มีอะไรอัปเดตกันมาบ้างครับผม อ้าว นะครับ จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราอยู่กันตรง อ่า เราอยู่กันตรง เอช ซี ยู นะครับ เอช ซี ยู อัปเดตนะครับ อ่า พอขยับขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นตัว ยู เอ็ม ที นะครับ ยู เอ็ม ที ยู เอ็ม ที Pro อันนี้ก็จริงๆก็เป็นตัวโปรด เป็นโปรแกรมโปรดของผมเช่นเดียวกันนะครับ ผมก็ อ่า แต่ก่อนในยุคช่วงแรกๆนะครับ ที่เป็นตัวเกี่ยวกับ ซี พี ยู Qualcomm นะครับ ถือว่าต้องหยิบ dongle ตัวนี้ออกมาเป็นตัวแรกเลยทีเดียว เพื่อมาใช้งานนะครับ วันนี้เขาก็อัปเดตในส่วนของ Ultimate Samsung เวอร์ชัน ศูนย์จุดสี่ ซึ่งนะครับแน่นอนครับ อันนี้ก็จะเป็นซอฟต์แวร์ของ Samsung แล้วก็ เพิ่มในส่วนของ เอฟ อาร์ พี Reset เอ็ม ที พี Mode Port นะครับ ที่เรารู้ๆกันดีอยู่ที่หลายๆค่ายนะครับ ก็ออกกันมาแล้วนะครับ ก็ ยู เอ็ม ที ก็เป็นอีกค่ายหนึ่งตอนนี้นะครับ ที่ออกมานะครับ ก็ถึงแม้ว่าจะมาช้าก็ยังดีกว่าไม่มา <laughs> หลายๆท่านที่มี ยู เอ็ม ที อยู่ก็สามารถนะครับ สามารถดาวน์โหลดนะฮะตัว Sum Ultimate Samsung เวอร์ชัน ศูนย์จุดสี่ ตัวนี้นะครับ มาเปิดใช้งานได้เลยนะครับ ในส่วนของการ Reset เอฟ อาร์ พี ที่เป็นลักษณะการทำงานในรูปแบบของกดปุ่มดอกจันสี่เหลี่ยมศูนย์ดอกจันสี่เหลี่ยมนะครับ อา ศูนย์สี่เหลี่ยมดอก อา ศูนย์สี่เหลี่ยม sharp นะครับ อันนี้นะครับในส่วนของการทำงานนี้ก็อัปเดตมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ยู เอ็ม ที อ้าวนะครับ ต่อมาอีกอันหนึ่งนะฮะที่อัปเดตมาก็คือ Unlocktool นะฮะของสัปดาห์ของของเมื่อครั้งที่แล้วก็อัปเดตนะครับ สัปดาห์นี้ก็มีอัปเดตอีกเดี๋ยวเรามาดูนะครับ อันนี้ก็อัปเดตในส่วนของ Huawei ที่เป็น loader ของ เอ็กซ์ เจ็ด แล้วก็ เอ็กซ์ แปด อันนี้เบาๆนะครับ อันนี้เบาๆ อันนี้เบาๆนะครับ อ่านะฮะเราข้ามไปอย่างรวดเร็วนะครับ ไปดู Miracle นะครับ Miracle เวอร์ชัน สามจุดสามสี่ ตัวนี้ตอนนี้ Miracle เนี่ยนะครับ เปลี่ยนแปลงตัวเองน่าดูนะครับ เพื่อปรับให้นะครับทันสมัยกับตลาดนะครับ แล้วก็มีการเปิดในลักษณะของ Miracle Online User นะครับ หนึ่ง เดือน สาม เดือน หก เดือน และ สิบสอง เดือน คือใครอยากจะลองใช้ Miracle เนี่ยนะครับเขาก็สามารถมีให้คุณลองใช้ได้แบบทั้ง หนึ่ง เดือน สาม เดือน หก เดือน และ สิบสอง เดือน ซึ่ง Miracle เนี่ยถือว่าเป็นเจ้าเก่าเจ้าแก่นะครับในส่วนของ ซี พี ยู ที่เป็นเครื่องจีนต่างๆไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ที เค Spreadtrum นะครับ หรือว่า Qualcomm นะครับ ตอนนี้เขาก็ถือว่าเป็นรวมมิตรเลยหลายๆตัวรวมมานะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ที่ตอนนี้ยังอยู่นะครับ ยังอยู่แล้วก็มีการทำงานหลายๆส่วน เรามาดูอัปเดต สามจุดสามจุดสี่ นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็มี เอ็ม ที เค Improve Read Write อาร์ พี เอ็ม บี นะครับ อาร์ พี เอ็ม บี Key Write อาร์ พี เอ็ม บี Read อาร์ พี เอ็ม บี คือเรียกง่ายๆว่าหลังๆเนี่ยผมไม่ได้ข้ามไปดูเจ้านี้เลยนะครับ ใช้แต่ Unlocktool อย่างเดียวนะครับ แล้วก็มี เอ็ม ที เค ส่วนมาส่วน Qualcomm ก็ Add New Loader Auto Detect Vivo Nokia Loader นะครับ เพิ่มเข้ามาแล้วก็ Add อีก หกร้อยยี่สิบ โมเดลเข้าไปนะครับ รุ่นไม่ว่าจะเป็นพวก Tecno นะครับ หรือนะครับ Infinix นะครับ หรือ Nokia นะครับ หรือ Samsung นะครับ ก็เพิ่มเข้าไป Huawei ก็เพิ่มนะครับ Qualcomm ก็เพิ่มนะครับ ก็ถือได้ว่านะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้เขาปรับตลาดแล้วนะครับ เขาปรับแล้ว Miracle เขาปรับแล้ว หนึ่ง เดือนก็มี สาม เดือนก็มี หก เดือนก็มี หนึ่ง ปีก็มี ลองดูนะครับ เป็นแบบออนไลน์ไม่ต้องซื้อ dongle แล้ว เรียบร้อย dongle คามืออยู่ สิบ dongle ก็ไม่ต้องขายกัน <laughs> อ่านะครับ ต่อมา อี เอ็ม ที นะครับ อี เอ็ม ที เจ้านี้ถือเป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับ อีกเจ้าหนึ่งที่นะครับ อีกเจ้าหนึ่งที่สามารถนะครับทำงานในส่วนของ เอ็ม ที เค ซี พี ยู ได้นะครับ อ่า เอ็ม ที เค ซี พี ยู ที่ อ่าตอนช่วงแรกๆเนี่ยเขาออกมาเป็นเจ้าแรกเลยด้วยซ้ำสำหรับ vivo นะครับ ตอนนี้เขาก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของ vivo เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของ vivo เช่นเดียวกันก็เป็น vivo วี ยี่สิบสาม อี ห้า จี นะครับ วาย สิบ วาย สิบห้า วาย สิบห้า เอส นะครับ วาย สิบ อ่าอันนี้น่าจะเป็นในลักษณะของ อี เอ็กซ์ ที Model Support Flash Read Write Erase Write Partition นะครับอ่า Factory Reset Reset เอ็ม อาร์ พี Partition Manager Function นะครับ Add Qualcomm Snapdragon หกหกสอง Chip นะครับ อันนี้น่าจะหมายถึงนะครับ น่าจะหมายถึง อ่าเขาเปิดฟังก์ชันใหม่หรือเปล่า หรือว่าพูดถึง vivo new new อ่า vivo module follow B ROM mode อ่าอันนี้น่าจะเป็น B ROM mode ตัวใหม่หรือเปล่าอ่านี่นี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็น B ROM mode ตัวใหม่หรือเปล่าที่นะครับอ่า vivo เรารู้กันอยู่แล้วว่าพออัปเดตขึ้นมาเวอร์ชันใหม่ B ROM จะถูกปิดนะครับ อันนี้น่าจะอัปเดตในส่วนนี้ขึ้นมาหรือเปล่านะครับสำหรับ อี เอ็ม ที นะครับ ใครมี อี เอ็ม ที ก็สามารถเริ่มใช้งานได้เลยนะครับ นี่แล้วก็มีลักษณะของ install ยู ดี เค อ่า install ยู ดี เค library นี่น่าจะเป็นลักษณะในการมองเห็นส่วนของ partition นะครับ ในรูปแบบของ disk drive นะครับ ในรูปแบบของ disk drive นะครับ ก็เพิ่มเข้ามานะครับ อ้าวนะครับ ลุยกันนะครับ ลุยกันแบบนี้ดีนะครับ คนใช้ก็ถือว่ามีอัปเดตมานะครับ ก็ได้มีโปรแกรมใหม่ๆนะครับ ฟังก์ชันใหม่ๆใช้ อ้าว Infinity ก็มาเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ในส่วนของ ซี เอ็ม สอง เอส พี สอง นะครับ ก็ในส่วนของ ซี พี ยู เอส พี ดี นะครับ เพิ่มในส่วนของ Boot Pack นะครับ Boot Pack ทำเอาไว้ทำอะไร Boot Pack ก็เอาไว้ใช้ boot เครื่องนะครับ เอาไว้ใช้ boot เครื่อง เขาอัปเดตอย่างนี้คือให้ Boot Pack แยกออกมานะครับ แล้วให้เราไปติดตั้ง Boot Pack เองนะครับ ให้เราติดตั้ง Boot Pack เองนะครับ ก็เข้าไปดูนะฮะ ก็จะมีวิธีการติดตั้งให้นะครับ แล้วก็มีลิงก์ดาวน์โหลดให้นี่นะครับ Boot Pack เป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็คือ base ตาม ซี พี ยู ต่างๆนะฮะ ใครใช้ ซี เอ็ม สอง ก็จะรู้ดี แล้วก็แยก base ไปตามยี่ห้อหลายๆรุ่นนะครับ ผมคิดว่าเขาแยกบูตออกมาอย่างนี้คือเขาไม่เอาไปรวมไว้ในตัวโปรแกรมติดตั้ง เพราะว่าเวลาติดตั้งแล้วมันจะเยอะนะครับ พอมันจะเยอะแล้วมันใหญ่เนี่ย อย่างบางตัวเนี่ยเป็นกิกเลยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเวลา เวลาติดตั้งหรือว่าเวลาดาวน์โหลดมันก็จะช้านะครับ หรือเขาเอาไปวางไว้บนเซิร์ฟเวอร์อย่างเงี้ยนะครับ มันก็ต้องเขียนโค้ดซึ่งทำให้อัปโหลด uplink นะครับ มันก็ยุ่งยาก เพราะนั้นเนี่ยเขาก็ตัดปัญหาคือเอาบูตเนี่ยมาให้ลูกค้าเนี่ยใช้ดาวน์โหลดกันแบบนี้เลย คือไม่กลัวโดนก๊อปบูตกันเลยว่าอย่างนั้นเถอะ <laughs> นะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาโหลดผ่านเซิร์ฟเวอร์นะครับ ไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปเสียเวลานะครับ ติดตั้งนะครับ ก็โหลดบูตไปเลยนะครับ แล้วก็เปิดใช้งานกันแบบนี้ได้เลย แม่ร้ายกาจจริงๆนะครับอ่านอกจาก เอส พี ดี Boot แล้วก็มี เอ็ม ที เค Boot นะครับ ซึ่งนะครับก็ใครที่ใช้ ซี เอ็ม สอง ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนี่เห็นไหมครับ base ตอนแรกเนี่ยนะครับ install boot pack นี่นะครับเราก็ดาวน์โหลดมานะครับ แล้วก็จะขึ้นมาเลยอย่างนี้นะครับ เป็นต้นนะครับ อันนี้คือการทำงานนะครับ ก็จะมี Boot Pack รุ่นใหม่ๆ เพิ่มขึ้นมาอีกเพียบเลยนะครับ อันนี้น่าจะยังนะครับ ยังไม่มีการอัปเดตในส่วนของ new B ROM Mode นะครับ ที่เป็นของ vivo รุ่นใหม่ยังนะครับ ยังนะครับ ยังยังขอย้ำว่ายังนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการดาวน์โหลดบูตเดี๋ยวน่าจะมีตามมาแหละ เดี๋ยวน่าจะตามมาแหละ ผมคิดว่านะครับ อ้าว เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ Furisco นะครับ หรือเจ้าป่าปักเป้า อัปเดตในส่วนของ เอส พี ดี เอ้าโผล่มาแล้วนะครับ ผมมาแล้วนี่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  True Smart Tab สี่ จี eBiz นะครับ นี่ True Smart Tab ทู แน่นอน บ้านเราแน่นอน ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้เป็น Tab สี่ จี หรือเปล่านะครับ Direct Unlock I M E I Repair Reset Over Diag Mode ไม่รู้ว่าจะมีเครื่องล็อกกันอยู่หรือเปล่า เป็นเป็น Smart Tab สี่ จี หรอนะขอดูหน้าตามันหน่อยสิ เป็นยังไง อ่า ขอดูหน้าตาหน่อยนะครับ ขอดูหน้าตาหน่อยนะครับ ก็เริ่มเห็นคุณค่าของเมืองไทยแล้ว อ๋อ เป็นแท็บตัวนี้นะครับ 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 เป็น Smart Tab ตัวนี้ อ้าว ไม่แน่ใจนะครับว่ายังมีเครื่องหลงเหลือกันอยู่หรือเปล่า โอ้ย เป็นแท็บธรรมดานะรุ่นเก่านะนะครับ ไม่น่าจะล็อกอะไรนะครับ ตัวนี้ อ้าว โอเค ไม่น่าตื่นเต้นผ่านไปนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นแพ็คเมื่อกี้แพ็คสอง เอส พี ดี นะครับ อันนี้แพ็คหกนะครับ แพ็คหกนี่เป็น โอ ที Smart นะครับ ก็จะมี แซด ที อี นะครับ แล้วก็จะมี โอ ที อยู่ด้วยนะครับ ก็ แซด ที อี บ้านเราไม่มีเนาะ มี Vigo Lite สาม บ้านเราก็ยังไม่มีนะครับ ก็ผ่านไปเลยดีกว่านะครับสำหรับ f u r u s Go อ้าว มาดู Pandora Pandora ทำพี่เดชผิดหวังอ่ะช่วงนี้นะครับ ไม่ยอมอัปเดต New B ROM ออกมาสักที ทั้งๆที่ตัวเองประกาศตัวว่าเป็น กล่องที่ทำเฉพาะ ซี พี ยู เอ็ม ที เค โดยเฉพาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณวิจัยเฉพาะงานของ เอ็ม ที เค อย่างเดียวเนี่ยนะครับ ผมว่ามันน่าจะแซงค่ายอื่นไปได้แล้วหลายหลายตัวเลยทีเดียวนะครับน่าจะต้อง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 นำต้องนำหน้าเยอะเลย We try step by step step by step to most request function device today uh, this flash Samsung original file more hot function อืม มันคืออะไรอ่ะนะครับ Flash original file Samsung tar lz four and flashing repair Oppo Realme custom file select project ไอ ดี อ๋อ อันนี้ select project ไอ ดี ก็ใน Unlocktool ก็น่าจะมีนะครับ project ไอ ดี list file and นะครับ select multi super โอเค multi super อ่า now you can select multi super origin นะครับอ่า combo by size อ่านะครับ อันนี้ก็ในส่วนของ Oppo และ Realme นะฮะ ก็อัปเดตมาในส่วนของ Nokia แล้วก็ เอ ที แอนด์ ที นะครับ แล้วก็ bug fix ต่างๆนะครับ ยังรออยู่นะ <laughs> ยังรออยู่ในส่วนของ B ROM นะครับ ยังรออยู่ ยังรออยู่นะครับ ไม่รู้จะเกลียดหน้าพี่เดชหรือเปล่าจี้เหลือเกิน อ้าวนะครับ ต่อมานะครับ Chimera นะครับ Chimera แต่ก่อนดังมากนะครับ ในส่วนของเมืองไทยนะครับ เพราะว่าเขาสามารถ unlock เค จี State ได้นะครับได้หลายรุ่นเลยนะครับ ที่เราใช้กันวันนี้อัปเดตมาในส่วนของ Samsung Add Phone Info Produce Device Connect in Modem Mode นะครับ uh, when เอ ดี บี normal mode is not available นะครับ นี่อันนี้นะครับก็เป็นการ Phone Info เอามาทำไม Root we will update root อืม rooting machines อ่ With Cloud อ๋อนะครับ เพิ่มเพิ่มตัว root เหรอ เพิ่มตัว root เหรอ ในส่วนของ Qualcomm and เอ็ม ที เค อ้าว เดี๋ยวต้องไปดูนะครับ Feature Develop อ่า Development coming soon อันนะนะครับ อีกหน่อยอาจจะ root ง่ายขึ้นอ่านี่มา root ผ่าน Chimera ผมชอบนะ เพราะว่าเวลาจะ root ตกเครื่องหลายตัวบางตัวเนี่ยมันมันมัน root ยากนะครับ root ยากแต่ถ้า Chimera ทำเนี่ยผมว่าเออถ้าถ้าเจาะเรื่องการ root ผมว่าโอเคนะอ่าจะกลับมานะครับ แล้วก็ Huawei นะครับ add new warning นะครับ message นะครับอ่า Huawei ไอ ดี Huawei เอฟ อาร์ พี นะครับ produce when you cannot start off factory reset automatic นี่นะครับมาแล้ว Core ก็คือในส่วนของการทำงานของตัวโปรแกรมนะครับ Firmware Attacker นะครับ ก็ให้มองในส่วนของการ root นะครับ ติดตามนะครับในส่วนของการ root นะครับของตัว Chimera ให้ดีนะครับอ่าเวอร์ชันหน้าเขาออกมาอาจจะ root เครื่องได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปทำโปรแกรมอื่น สวัสดีครับแบงค์โมบายสวัสดีครับผม สวัสดีครับ อ้าว มาดูน้องใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ ที อาร์ Tool นะครับ ที อาร์ Tool ก็ยังถือว่าเป็นน้องใหม่นะครับ เพราะว่ายังไม่ข้ามขวบปีดีนะครับ ก็อัปเดตมาในส่วนของ Xiaomi นะครับ Qualcomm นะครับ แล้วก็มี Xiaomi รุ่นอื่นๆ ตามมาก็ยังเบาๆอยู่ ยังไม่มือหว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 า ยังไม่ปาดหน้ารุ่นพี่นะครับ ก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ อ้าว แล้วมาดู Unlocktool นะครับ ที่จั่วหัวไว้วันนี้นะครับ Unlocktool อัปเดต New Release นะครับอ่าสองศูนย์สองสอง นะครับจุดศูนย์ห้าจุดหนึ่งเก้า นะครับจุดศูนย์อ่าอันนี้ก็อัปเดตในส่วนของ Add Loader Unlock Boot Loader Kirin หกสองศูนย์ Kirin หกสองศูนย์ ซี Kirin เก้าสองห้า เก้าสามห้า เก้าห้าศูนย์ นะครับ Add Loader พี ห้าสิบ Add Loader Huawei Honor เอ็กซ์ สามสิบ ห้า จี นะครับ แล้วก็ Add Huawei Honor Magic วี ห้า จี ผมถือว่า ไม่อยู่นิ่งนะครับ แล้วก็อัปเดตตลอดนะครับ แล้วก็มีหัวเว่ยมาก็ถือว่าอเนกอนันต์นะครับ บางทีเราไปซื้อซอฟซอฟซอฟต์แวร์บางตัวเนี่ยนะครับ ที่มันรวมกันหลาย ๆ รุ่นหลาย ๆ ยี่ห้อ อย่างเราเห็นชิมอาอย่างอย่างเราเห็น Miracle ทำอย่างนี้เห็นไหมครับ <coughs> Miracle ก็พยายามจะรวม ซี พี ยู อะไร ซี พี ยู รวมยี่ห้ออะไรยี่ห้อ มีหัวเว่ยมี Oppo มี vivo มี Realme เหมือนกันประมาณเดียวกับ Unlocktool แต่ Unlocktool เนี่ยเขาเหมือนแบบมี plan อ่ะอ่าสัปดาห์ที่แล้วพอ Apple มาพอพอ Apple มีอัปเดตมาเขาอัปเดต Apple เลย สัปดาห์นี้พอหัวเว่ยมีการอัปเดตมาเขาอัปเดตหัวเว่ยสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเขาขยับขึ้นไปเรื่อยๆ คือเหมือนกับว่ามีตารางในการอัปเดตเนี่ยไว้ล่วงหน้า อันนี้ผมชอบนะครับเราชอบคือไม่ได้ปล่อยตายไป ซี พี ยู หนึ่งหรือว่าไม่ไม่ได้ไปเน้นหนักแค่อ่า เอ็ม ที เค อย่างเดียว Oppo อย่างเดียวอ่ หรือ สเปกตรัมอย่างเดียว คือผมไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะมีส่วนของ staff ที่ทำงานแยกเป็นแต่ละตัวโปรแกรม แล้วก็ค่อยเอามา manage รวมกันอยู่ในตัวโปรแกรมเดียวกัน ผมผมผมก็เลยมองว่าเออมันมันเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว iPhone มาเดี๋ยว Huawei มาเดี๋ยวสักพัก เอ็ม จี เค มาเดี๋ยวสักพัก Spreadtrum มาเดี๋ยวอ้อไอตัวอ่า Qualcomm มาอย่างเงี้ยเออผมว่ามัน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 ก็ทำให้ตัวโปรแกรมเนี่ยมีการอัปเดตอยู่อย่างต่อเนื่อง แล้วก็เป็นสีสันด้วยอ่าเนี่ยแล้วก็เป็นสีสันด้วยนะครับอ่าแล้วเป็นสีสันด้วยทำให้นะครับทำให้เหมือนกับว่าอ่าตัวซอฟต์แวร์เนี่ยขายดี แล้วก็หนุมาน จี เอส เอ็ม นะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายทั่วโลกและก็ประเทศไทยนะครับ ท่านใดที่หมดอายุก็สามารถต่อกับเราได้ หรือท่านใดที่ยังไม่รู้จัก Unlocktool เลย ยังเอ๊ะได้ยินแว่วๆเหมือนกันว่าเขาเขาว่ามีซอฟต์แวร์อยู่ตัวหนึ่งตอนนี้ไม่แพงมาก ก็จะเปิดใช้บริการใหม่ก็ทักที่หนุมาน จี เอส เอ็ม ได้นะครับ ทักได้เลย เปิดใช้บริการได้เลย เรายินดีนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้ถือว่าเป็นการลงทุนที่ไม่สูงมากนะครับ แล้วก็สามารถจบงานได้หลายตัว ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวสำหรับ Unlocktool นะครับ ติดต่อหนุมาน จี เอส เอ็ม ได้ตัวแทนจำหน่ายทั่วโลกและประเทศไทยนะครับอ้าวโอเคนะครับข้ามาดูหมาดวิวนะครับ มีอะไรใหม่ไหมมีอะไรใหม่ไหมนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ก็ยังไม่มีอะไรใหม่ ยู เอฟ ไอ มีอะไรอัปเดตไหมไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับอ้าวโอเคนะครับ ก็นะครับประมาณนี้ในส่วนของอ่า เอ็ม อาร์ อาร์ ในส่วนของการอัปเดตซอฟต์แวร์ทั่วไป อ้าวเรามาดูหน้า wall นิดนึงนะครับ หน้า wall นะครับ หน้า wall หน้า wall มีอะไรมั่งนะครับ หน้า wall มีอะไรบ้างนะครับ หน้า wall ของผมนะครับ อ่าก็อ่าตอนนี้ก็มี ที ยี่สิบหก อ่า D นะครับ เหลือสองตัวนะครับ เหลือสองตัวนะครับ แล้วก็เมื่อวานก็เพิ่งร่ำเรียนกันไปนะครับ ในส่วนของหนุมาน จี เอส เอ็ม นะครับ ในส่วนของหนุมาน จี เอส เอ็ม เราก็เป็นกลุ่มเล็กๆนะครับก็เกี่ยวกับทางด้านซอฟต์แวร์นะครับโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็เน้นการเรียนการสอนนะครับสำหรับท่านที่เป็นมือใหม่ หรือท่านที่ยังไม่มีพื้นฐาน หรือบางทีบางท่านเนี่ยมีโปรแกรมแล้วโอ้ใช้ไม่เป็นไม่รู้หันหน้าไปพึ่งใครนะครับ ก็สามารถเข้ามาอยู่ในกลุ่มของเราได้นะครับเราก็จะเรียนนะครับซูมนะครับแบบออนไลน์ทุกวันพฤหัสนะครับ เราทำอย่างนี้มาเป็นปีแล้วนะครับ เป็นปีแล้วเรียกว่าเป็นปีแล้วนะครับ ก็เรียนกันทุกวันนะครับพฤหัสช่วงกลางคืนนะครับสองชั่วโมงนะครับ เต็มอิ่มได้เจอกับแอดมินทั้งสามคนทั้งอาจารย์บอมทั้งผม แล้วก็ทั้งอาจารย์ไม้นะครับ ก็คุยพูดคุยอ่าเราเราจะเรียนกันก่อนแล้วเราก็จะเก็บงานเพื่อนๆที่ค้างๆแล้วก็พูดคุยสอบถามมีอะไรอัปเดตก็พูดคุยกัน แล้วก็มีเพื่อนๆนะครับ ที่ถือว่าจัดได้เป็นลำดับต้นๆอ่าเก่งๆเลยนะครับ ก็คอยอ่าช่วยชี้แนะประสานงานกันนะครับ หลายๆคนนะครับ ก็สนุกดีนะครับ เราทำอย่างนี้มานานแล้วนะครับ ถ้ามันไม่ดีเนี่ยมันก็ไม่อยู่นานขนาดนี้อ่าครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนอยู่เขารู้กัน <laughs> ต้องลองต้องลองเข้ามาอยู่หนุมานดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราทำการเรียนการสอนกันทุกวันพฤหัสนะครับอ่าโอเค แล้วก็อีกอันนึงอันนี้เหลือสองที่นั่งนะครับ เหลือสองที่นั่งสำหรับ คอร์สอบรมนะครับการฝึกยกระดับฝีมือหลักสูตรเทคนิคช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือช่างซ่อมโทรศัพท์ มือถือช่างซ่อมโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับโอ้ยนะครับก็ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานสองสุพรรณบุรีนะครับได้เลิกเปิดประเทศนะครับก็เขาก็ตามตัวไปสอนเลยนะครับสำหรับ วิทยากรของหนุมาน จี เอส เอ็ม นะครับมาอันนี้ก็รับรองว่าไม่ซ้ำแน่นอนนะครับเนื้อหานี้ก็จะเป็นในส่วนของ ยู เอฟ ไอ Easy JTAG แล้วก็ Medusa Pro สองนะครับแล้วก็เพิ่มไปในส่วนของการปลดล็อก เอฟ อาร์ พี นะครับการใช้งานของ Unlocktool ในการทำงานโหมดต่างๆ <laughs> สวัสดีครับไอตะวันนาสวัสดีครับอันนี้ก็เป็นน้องอีกคนหนึ่งนะครับเจ้าใหญ่ตะวันนานะครับงานเกี่ยวกับ iPhone เนี่ยสามารถทักถามได้ไม่ไม่ได้ถามว่าซ่อมยังไงนะครับถามว่าส่งยังไงราคาเท่าไหร่นี่ถามไอตะวันนาได้โดยเฉพาะอ่า Face ไอ ดี นี่ไอที่ไอไอที่เวลาเขาโชว์วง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 หน้าอย่างเงี้ยครับที่มันมีปัญหาเนี่ยทักหาราคาส่งได้เลยบางท่านอาจจะเป็นมือใหม่บางท่านอาจจะเป็นมือใหม่แล้วก็แบบเหมือนกับว่าเอ๊ะ อืมยังยังยังทำไม่เก่งอ่ะหรือว่ายังไม่มีเงินไปลงทุนเครื่องมืออย่างนี้นะครับอาจจะหามหาราคาส่งก็ลองถามหาไอตะวันนาได้นะครับแต่ต้องเป็นช่างด้วยกันนะครับเป็นลาอาเป็นเป็นคนทั่วไปเนี่ยไปขอราคาส่งเขาเขารู้นะเขาจับได้เขามีเทคนิคการถามของเขา <laughs> อ่าช่างไอเขามีเทคนิคการถามของเขานะครับอ่านะครับอ่าลองดูทักหาไอตะวันนานะครับอ่าโอเคนะครับอันนี้ก็เหลือสองที่นั่งนะครับก็อบรมแบบ onsite นะครับ onsite ก็คือที่สถานที่จริงนะครับที่ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสองสุพรรณบุรีอันนี้ได้ใบประกาศนียบัตรด้วยนะครับได้ใบประกาศนียบัตรด้วยนะครับก็สามารถเก็บรายชั่วโมงได้นะครับอันนี้นะครับก็ได้ใบประกาศนียบัตรสามารถไปแปะโชว์ที่หน้าร้านว่าเราผ่านการอบรมแล้วก็ถือว่ายกระดับตัวเองได้เรียนได้ไปเรียนได้ได้ไปรู้แล้วก็เวลาลูกค้าเข้ามาที่ร้านเนี่ยเขาก็มองเห็นฟึบอ่ะร้านนี้โอ้โหมีประกาศนี่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานอย่างนี้นะครับก็ถือว่าดูแล้วหล่อขึ้นเลยนะครับหล่อขึ้นเลยสวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่นะครับอีกท่านหนึ่งนะครับอีกท่านหนึ่งมาแล้วนะครับอ่ามาอีกแล้วอ่านะครับอันนี้ก็ พี สิบสาม นะครับแล้วก็ พี เจ็ด นะครับตอนนี้ก็ขายดีในส่วนของ iPhone งาน iPhone ก็ช่วงนี้ก็ถือว่าเริ่มกลับมาคึกคักแล้วนะครับเริ่มกลับมาคึกคักแล้วเปิดประเทศนะครับอันนี้ก็ใครที่เป็นนักวิ่งอยู่สายวิ่งก็วิ่งแล้วก็ต่อลมหายใจให้น้องสิบกิโลมอบ สองพันห้าร้อย บาทให้ในนักเรียนกลับไปเรียนอ่าได้มอบเป็นเงินทุนนะครับของปตท.นะครับวิ่งที่ไหนก็ได้แล้วก็ส่งผลแบบออนไลน์อันนี้ถือว่าเยี่ยมนะครับอันนี้ถือว่าเยี่ยมเลยอ้าวนะครับอ่าเรากลับไปที่หน้าวอลของเรากันดีกว่านะครับอ่าโอเคนะครับ เจมแม็ก นะครับยังอยู่กับเรานะครับสปอนเซอร์นะครับสปอนเซอร์ยังอยู่กับเรานี่อ๋อชี้ยังไงนี่นะครับสปอนเซอร์ยังอยู่กับเราเจมแม็กนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่มีมอกนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่น หนึ่ หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทแถมชั้นหัวชั้นชั้นแขวนแบตนะครับอย่างดีแข็งแรงทนทานลมพัดไม่ล้มนะครับตั้งอยู่เฉยๆลมพัดไม่ล้มเด็กชนไม่โค่นนี่นะครับนะครับสำหรับเจมแม็กเสียเจมทั้งหน้าจอจอนี่เยอะมากนะครับเรียกได้ว่าเป็นเบอร์ต้นๆเลยนะครับที่เสือป่าหน้าจอแบตเตอรี่นะครับอะไหล่โทรศัพท์อะไหล่โทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็อุปกรณ์สำหรับช่างซ่อมโทรศัพท์โทรศัพท์มือถือมีหมดมีครบให้เลือกสรรนะครับอ่าพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท เจมแม็ก ดอท คอม ได้เลยนะครับเข้าไปมี ไลน์ นะครับแอดไลน์เลยแอดไลน์โดยตรงของเสี่ยเจมได้เลยหรือจะโทรไปติดต่อสอบถามก็ได้นะครับหน้าวออ่าหน้าเว็บมีราคาแบตเตอรี่มีราคาจอให้ท่านได้เช็คแล้วราคาจอต้องบอกไว้ก่อนว่าบวกลบหนึ่งร้อยบาทนะครับบวกลบหนึ่งร้อยบาทเผื่อไว้นะครับ เพราะว่าละจอของเราเนี่ยเข้าวันหนึ่งเนี่ยประมาณสองรอบทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับมันแล้วแล้วจอเวลาเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้เป็นราคาเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยราคามันก็จะมีการปรับขึ้นลงผมก็เลยบอกว่าให้บวกลบหนึ่งร้อยเอาไว้ก่อนนะครับในจอที่เป็นจอตัวมาตรฐานนะครับพื้นฐานนะครับอ่านะครับอ่าใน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 จอที่เป็นจอแบบธรรมดาราคาไม่เกินพันอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่จอตัวแพงนะครับอันนี้ก็อ่าบวกลบหนึ่งร้อยบาทได้เลยนะครับสำหรับเสี่ยเจมทักหาได้เลยนะครับเจมแม็กนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เจมแม็ก ดอท คอม เดี๋ยวผมจะขึ้นอ่าตัวสปอตให้อีกทีหนึ่งนะครับเผื่อบางคนบางท่านพิมพ์ไม่ถูกนะครับท่านก็แคปหน้าจอได้เลยอ้าวนะครับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอสำหรับ AdejGsm News นะครับเราก็พบกันแบบนี้เป็นประจำนะครับทุกวันศุกร์นะครับอาจจะเช้าบ้างนะครับอาจจะดึกบ้างหัวค่ำบ้างนะครับส่งท่านกลับบ้านบางคนก็ปิดร้านนะครับขับรถไปก็ดูไปเพลินๆนะครับอัปเดตความรู้ไป สามารถแชร์ได้นะครับแชร์ที่หน้าเฟซตัวเองแชร์ไปเพื่อนดูนะครับบางคนชอบถามว่าเอ้ยนี่ทำยังไงนั่นทำยังไงในนี้มีสาระความรู้นะครับก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็แชร์ให้เพื่อนๆดูได้นะครับแชร์แชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับวันหลังเพื่อนๆจะได้เข้ามาดูแล้วก็อัปเดตนะครับข้อมูลว่าเอ้ยตอนนี้ซอฟต์แวร์เนี่ยอัปเดตมันไปมันไปถึงไหนบ้างนะครับหรือบางทีมีอะไรใหม่นะครับมีอะไรมาใหม่นะครับมีอะไรอัปเดตนะครับเกี่ยวกับช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือเมืองไทยนะครับผมก็จะมาเล่าให้ฟังในรายการแบบนี้นะครับเป็นประจำทุกวันศุกร์นะครับวันนี้ส่งทุกท่านกลับบ้านนะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับก็ตอนนี้โควิดก็กำลังจะผ่านไปแล้วได้ข่าวแว่วๆว่าประมาณ มิถุนาผับบาร์เปิดแล้วนะครับกรกฎาเป็นโรคประจำถิ่นแล้วนะครับก็ภาวนาสาธุนะครับขอให้อย่ามีอะไรนะครับมาติดขัดขัดข้องเลยนะครับหมดก๊อกแล้วเหมือนกัน <laughs> คิดว่าทุกท่านหลายๆท่านก็หมดก๊อกแล้วเหมือนกันตอนนี้นะครับถ้ามาอีกรอบนึงเนี่ยปาดเหงื่อแน่นอนนะครับขอขออย่าให้มีอะไรมานะครับเข้ามาเลยนะครับตอนนี้นะครับก็นะฮะตอนนี้ก็พยายามให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็อย่าลืมอย่าเพิ่งการตกนะครับก็หมั่นดูแลรักษาความสะอาดนะครับของเรานะครับแล้วก็ครอบครัวของเรานะครับไปไหนก็อย่าลืมคาดแมสนะครับผมก็คิดว่านะครับถึงแม้โควิดหมดก็ใส่แมสไว้นะครับเวลาออกไปข้างนอกแต่ ถ้าผมตั้งแต่ตั้งแต่มีโควิดก็รู้สึกว่าไม่ได้เป็นหวัดไม่ได้อะไรเลยนะผมว่าก็ดีนะครับเพราะว่าเวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ยอย่างบางประเทศอย่างเช่นเกาหลงเกาหลีเกาหลีใต้อย่างเงี้ยหรือบางทีญี่ปุ่นเนี่ยบางทีเนี่ยตอนตอนนั้นที่ยังไม่มีโควิดแต่เราไปเนี่ยเขาเขาก็ใส่แมสกันนะเพราะว่ามลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันเยอะนะครับเขาก็คาดแมสกันก็ดีนะครับผมว่าก็ถือว่าก็ถือว่าดีก็คิดว่าถ้าเกิดว่าอ่าหมดโควิดไปก็อาจจะยังใส่อยู่นะครับแต่ว่าอาจจะอ่าไม่ฟิกหรือว่าไม่ซีเรียสมากอย่างเงี้ยเวลาไปดูไปเดินในที่ที่แบบแคบๆไม่ใช่ที่โปร่งๆเราก็อาจจะใส่เอาไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะเราก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ล่วงหน้าอ่านะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะครับสำหรับเรานะครับสวัสดีครับพี่จินช็อปนะครับอ้าวโอเควันนี้ลากันไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับเราเจอกันอีกทีหนึ่งวันศุกร์หน้านะครับศุกร์หน้าเราเจอกันอย่างนี้นะครับพบกันแบบนี้ในรายการ AdejGsm News อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอ่านะครับอ่าสวัสดียามค่ำคืนครับสนมาทันพอดีปิดรายการไว้ <laughs> ดูย้อนหลังได้นะครับดูย้อนหลังได้นะครับอ่าโอเคนะครับอ่าขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันศุกร์หน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ